วัสดีค่ะ น้องมัดหมี่สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องมัดหมี่กับคุณจูนี่นะคะ ก็มางานนะคะ ที่พลพิสัยอำเภออ่าอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายนะคะ พี่น้องคะวันนี้นะคะวันที่ยี่สิบเก้านะคะ งานวันที่ยี่สิบเก้าขอบคุณด้อมบ้านฮักน้องมัดหมี่ด้วยนะคะ นี่นี่นะคะด้อมบ้านฮักน้องมัดหมี่ เอ่อแล้วก็ขอบคุณบ้านฮักคุณจูนี่นะคะมัดหมี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ขอบคุณช้างไทยค่ะบริษัทช้างไทยเจ้าภาพใหญ่วันนี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอำเภอพลพิสัยและก็อำเภอไก่เคียงจังหวัดหนองคายนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ขอบคุณตุ๊กตานะคะ จากพี่สาวด้วยนะคะ ที่มอบให้น้องมัดหมี่ขอบคุณลูกโป่งนะคะน้องมัดหมี่มากแย่งหลายพี่น้องค่ะขอบคุณรางวัลนำใจนะคะ ที่สนับสนุนนะคะ แล้วก็คอย support เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเรื่อยมานะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณอาจารย์นักดนตรีค่ะ ขอบคุณทีมงานเบื้องหลัง และขอบคุณทีมงานเบื้องหน้า ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ร่วมงานกันวันนี้ค่ะผิดพลาดประการใดจุดนี้ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องแนวใดบ่งามขอโทษไปหลายๆเด้อนะคะ เดี๋ยวจูนี่ขออนุญาตเก็บของแล้วก็อ่ากลับบ้านพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะ
พี่ติให้น้องแอนนี่โตเกียวมิวสิคเลย มากกว่า
ผู้สามปรมังกรโดยตามกรรมกรเดินเมียนเกียงเดินโตเดินไปแต่เดินเปื้อนเดินเกียงเดินไปไทยในนา
อยากออกหมอลำก็เมื่ออยากออกหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหนผมเองยังไม่เข้าใจผมเองยังไม่เข้าใจเขาลำแบบไหนไม่รู้กันเลยเกิดมาไม่เคยได้ลองหมอลำเคยร้องแต่ร็อกแอนด์โรลว่าเคยเล่นแต่ร็อกแอนด์โรลเทคโนเทคโนอโยกกันนอหรือเอาแต่
ออกมาหน้าห้ามเด้อบัดนี้เด้อ